Ho! MerryChristmas!
คริสต์มาสนี้อยากขอพรให้นายจ้างลูกจ้างในประเทศไทยเลิกเอาเปรียบกัน ขอให้เราเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันเถอะนะคะ โลกของการทำงานมีทั้งนายจ้างน่ารักและไม่น่ารัก และลูกจ้างเองก็มีทั้งที่น่ารักไม่น่ารัก ต่างคนก็ต่างมีการเอาเปรียบกัน เรื่องที่พลอยจะพูดในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของปัญหาการจ้างงานที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดในปี 2024 นั่นคือนายจ้างบังคับให้ลาออก และเลิกจ้างฟ้าผ่า ส่วนลูกจ้างก็มาทำงานสายและลาป่วยบ่อย ซึ่งเป็นกรณีที่เราสงสัยว่าเขาไม่ได้ป่วยจริงซะด้วยสิ เพื่อความแฟร์ทั้งฝั่งนายจ้างและลูกจ้างนะคะ พลอยจะให้คำตอบว่าถ้านายจ้างเจอแบบนี้ควรจะทำยังไง และลูกจ้างเองถ้าเจอลูกจ้างแบบนี้ควรจะต้องทำยังไงเหมือนกัน มารอเคลียร์กันเลยค่ะ นายจ้างบังคับให้ลาออก ลูกจ้างไม่ต้องเซ็นนะคะ เขาไม่มีสิทธิ์มาบังคับเรา แต่ถ้าเราเซ็นใบลาออกเราจะไม่ได้อะไรเลย แต่ถ้าเป็นกรณีที่ถูกบังคับกดดัน หลอกลวงให้ลาออกนะคะ เช่น ถ้าเธอไม่เซ็นฉันจะไม่จ่ายเงินเดือน ถ้าไม่เซ็นจะไม่ให้ออกจากห้องประชุม ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ แล้วเราจำเป็นต้องเซ็นใบลาออก ก็เซ็นไปก่อนนะคะ และหลังจากนั้นให้เราสร้างหลักฐานประกอบไว้ เช่น การส่งข้อความหาเพื่อน หาคนในครอบครัวว่าเราเจออะไรบ้าง หรือแม้แต่การไปแจ้งความบันทึกประจำวันนะคะ ในส่วนนี้ก็ทำได้ การที่เราทำแบบนี้นะคะ เพื่อที่อะไรคะ เราจะได้นำไปเป็นหลักฐานประกอบในการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม รวมถึงค่าชดเชยตามอายุงานด้วย เพราะการบังคับให้เซ็นใบลาออก ถือว่าเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมค่ะ ส่วนการเลิกจ้างฟ้าผ่าอยู่ดีๆก็เลิกจ้างเลย กรณีแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะ เราก็มีสิทธิ์ได้สินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า หรือว่าค่าตกใจ รวมไปถึงค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม และค่าชดเชยตามอายุงาน ซึ่งเราจะต้องทำงานครบ 120 วันนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์ได้ค่าชดเชย และถ้านายจ้างไม่จ่ายทำยังไงได้บ้าง ฟ้องศาลแรงงานได้เลยค่ะ นับตั้งแต่วันที่เราถูกเลิกจ้างอายุความ 10 ปีค่ะ ส่วนกรณีที่ลูกจ้างมาสาย นายจ้างหักเงินเขาไม่ได้อยู่แล้วนะคะ แต่เราออกใบเตือนได้ ซึ่งการออกใบเตือนนั้นก็ต้องครบองค์ประกอบด้วยนะคะพลอยเคยทำคลิปเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านบนนี้ ในเรื่องของหนังสือเตือนนั้น ถ้าเรามีการออกหนังสือเตือนไปแล้ว และลูกจ้างเขามาสายซ้ำก็คือทำผิดซ้ำหนังสือเตือนนับตั้งแต่วันที่เราออกหนังสือเตือนเนาะภายใน 1 ปี สามารถเลิกจ้างได้ทันที โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยนะคะ แต่ย้ำว่าหนังสือเตือนนั้นจะต้องครบองค์ประกอบ ถึงจะมีผลตามกฎหมายค่ะ ส่วนเรื่องของลาป่วยบ่อย จริงๆ ถ้าเรามีหลักฐานที่ชัดเจนเนาะเห็นจ่าๆเลยว่าเขาไม่ได้ป่วยจริง เป็นการลาป่วยเท็จ อันนี้ก็ออกหนังสือเตือนได้เช่นกัน และถ้าทำผิดซ้ำภายใน 1 ปี ก็เลิกจ้างได้ทันทีโดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย แต่ก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ นายจ้างสามารถกำหนดนโยบาย เพื่อจูงใจให้เขาตั้งใจทำงานมากขึ้นก็ได้ แต่ว่าจะต้องไม่ขัดต่อกฎหมายนะ เช่น ถ้าคุณลาป่วย 10 วันขึ้นไป ต่อปีเราจะไม่จ่ายโบนัสนะ หรือจะจ่ายแค่ 25% ถ้าลาป่วยเยอะคุณจะไม่ได้ปรับเงินเดือน หรือปรับให้น้อยกว่าคนที่ลาน้อย ต้องบอกว่าในส่วนของโบนัส เบี้ยขยันการปรับเงินเดือนนะคะ ไม่ได้มีกฎหมายกำหนดไว้ตายตัวเนาะนายจ้างสามารถกำหนดเงื่อนไขการจ่ายได้ แต่พลอยก็ต้องบอกว่าแม้เราจะมีการกำหนดนโยบายที่ไม่ขัดต่อกฎหมาย แต่มันก็จะต้องไม่ตึงเกินไปนะคะ เพราะอะไรคะ สุดท้ายแล้วการทำงานร่วมกันนอกจากความสำคัญเนาะเราจะต้องไม่เอาเปรียบกัน แต่เรื่องของการใส่ใจความรู้สึกกันเนาะว่าถ้าทำแบบนี้เขาจะรู้สึกยังไง เขาจะมีความสุขในการทำงานไหม ก็เป็นสิ่งที่นายจ้างจะต้องให้ความสำคัญ ไม่เอาเปรียบกัน แล้วก็รักกันในองค์กร ลูกจ้างนายจ้างก็ทำงานด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ เข้าใจกฎหมายแรงงานแบบง่ายๆ ขอฝากติดตาม Lawเคลียร์ด้วยนะคะ ที่ช่องนี้เลย hrbuddy ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พลอยด้วยนะคะ